เดี๋ยวผมจะมาแชร์วิธีการหาหนูนะครับผม เซลล์ผู้ให้สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สูตรปลาแตกนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่ผมแต่งขึ้นมาเรียกขึ้นมาเองนะครับ โดยผมไปหาแล้วผมสัมผัสผมได้จริงนะครับ ผมได้จริงเราได้เยอะนะครับ ก็ไม่ไปไกลแถวบ้านตัวเองนี่แหละครับเราวอกระแวกไม่เกิน 3-4 กิโล นะครับผม4 โล 5 โลไม่เกินนี้นะครับเอาเรามาดูกันวิธีเลือกหมายนะครับ หมายของเซลล์ผู้ให้นะครับผม ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราไปนะครับ แต่อันดับแรกๆนะครับ ถ้าเป็นหมายประเภทแบบหญ้านะครับหญ้าขน นะครับ เพื่อนๆดูนะครับหนึ่งให้น้าครับผมหนึ่งให้น้านี่เพื่อนๆลองดูเลยครับว่า เขาจะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งครับผมหญ้าแห้ง แห้งเหลือง หญ้าเขียวนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ หนูจะชอบอยู่กับหญ้าเขียวเหลือง นะครับ เพราะเป็นพื้นที่ที่เขาไปหากินนะครับ ยังไม่ คือมันเป็นพื้นที่ด้วยอุดมการอุดมสมบูรณ์ของเขาอยู่ตรงนั้น นะครับอุดมสมบูรณ์แล้วหนูก็ไปชุมอยู่ตรงนั้น เลือกหมายประเภทนี้ไว้อันดับแรกนะครับ เราโอกาสได้ตัวเยอะ นะครับ ส่วนหมายแห้ง แห้งนี่มีหนูไหมมีเหมือนกัน นะครับ แต่ผมอยากให้เลือกหมายแบบหญ้าเขียวเหลืองก่อน นะครับ มันจะได้ผลดี วิธีเลือกหมายวิธียืนนะครับ ให้ยืนตรงพื้นที่ที่แบบ ไม่มีหญ้าที่แบบหนาแน่นทึบเกินไป หรือว่าโปร่งเกินไป ให้พอส่องเห็น เพื่อนๆคนไหนที่เคยไปตีตอกหรือว่าทำเกี่ยวกับตอกนะครับ จะดูได้เลยว่า หมายนะครับ หมายที่เรา เลือกปุ๊บเนี่ย ถ้าหญ้าหนาเขาก็สามารถที่จะปีนนะครับ มุดมุดมุดดันขึ้นมาปีนขึ้นมานั่งได้เลย แต่ เวลาเขาปีนขึ้นมานั่งปุ๊บเนี่ยครับผม ช่วงจังหวะนั้นเขาจะตื่น นะครับ เราจึงเลือกหมายที่เป็นพื้นที่ข้างล่างที่ส่องเห็นแต่ไม่ถึงกับบาง นะครับ พอเข้าไปตีนะครับ เราก็ยกขึ้นเลยนะครับ ยกขึ้นเลย เหนือหัว เขย่า3 ครั้งลากๆ ลากๆ3 ครั้ง หลังจากนั้นก็มาระดับเอว แต่หนูถ้ามาซ้ายมาขวาเราไม่ต้องเบนตอกนะครับ ไม่ต้องเบนตอกอย่างนี้นะครับ อยู่ลดลงมาระดับนี้ ให้อยู่ระดับนี้ฟังเสียงด้วยครับ ทิ้งระยะของตอก ฟังเสียง นะครับ หลังจากนั้นพอเขามาสักประมาณ2 เมตร ค่อยทิ่มตอกลงไป ค่อยทิ่มตอกไประดับต่ำ ตีเบาๆรัวๆนิดนึงครับผม เบาๆ แล้วค่อยหันเบนไฟไปยิง นะครับ ไปยิง ไม่ต้องเบนตอกไปหาเขาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเบน เอาอยู่แบบระดับปกติ คือธรรมชาติของเขาครับผม ธรรมชาติความสงสัย ความอยากรู้อยากเห็น แต่หลักๆ แมงปอนะครับ เสียงปีกแมงปอ เขาก็จะวิ่งมากินนั่นแหละครับ เป็นธรรมชาติของเขาเอง แต่ถ้าเรา ขยับทั้งเท้าขยับทั้งตอกครับผมเวียนไปเวียนมา มันจะเกิดข้อสงสัยของเขาเองนั่นแหละครับว่า เอ้ยเสียงสักพักหนึ่งอยู่ทางนี้สักพักหนึ่งอยู่ทางนี้สักพักหนึ่งอยู่ทางนี้เราก็แค่ตีอยู่ด้านหน้า ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับหนูเนี่ยเวลาถูกตอกเยอะๆออกยากนะครับ พื้นที่ที่ผมเรียกเนี่ย หรือว่าผมเป็นเป้าหมายของผมแล้วเนี่ย นะครับ ผมก็จะเป็นพื้นที่ที่โปร่งข้างล่างส่องเห็นแต่ไม่ถึงกับบาง นะครับหลังจากนั้นถ้าตีตอกไม่ออกท่านเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนะครับจะเห็นเลยว่าหนูเนี่ยมันจะมาร้องแบบฟุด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  คือหนูเนี่ยจ้องแล้วแหละครับผมหนูจ้องแล้วสงสัยแล้วว่าอะไรอยู่ตรงนี้แต่ด้วยความระแวงของเขา คือโดนนักล่าหาบ่อย นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีดูดปากนะครับดูดปากเนี่ยอย่างผมก็ไม่ได้ดูดเก่งนะครับก็ไม่ได้ดูดเก่งแต่ว่าเราก็พอทำได้นะครับเพื่อนๆก็ใช้นิ้วนี้ก็ได้นะครับสัมผัสที่นิ้วโดยเอาปากเราไปสัมผัส แล้วโดยการดูดเข้านะครับเพราะว่าหนูเนี่ยมันมาแล้วเรารู้ว่ามีหนูแล้วครับผม แต่หนูเนี่ย เพื่อนๆสังเกตถ้าเรายิงหนูเล็กปั๊บเนี่ยครับผมหนูใหญ่จะวิ่งมา ใช่ไหมครับหนูใหญ่จะวิ่งมาจังหวะนั้นที่เราตีต่อครับผมถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวอีกหนึ่งวิธีก็คือ จังหวะนี้เนี่ยครับถ้าไม่ออกจริงๆเนี่ย ดูดปาก 100% ครับ เรียบร้อยทุกตัว นะครับพอเข้ามาเนี่ยครับ ไม่ต้องเตะหญ้าแรงนะครับเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบใส่เท้านิดนึง นะครับ ก็ดูดปากประมาณนี้เลย แต่อย่าให้ถึงกับช้า นะครับอย่าให้ถึงกับช้าแต่ไม่ต้องถึงกับเร็วนะครับ เพราะหนูอยู่ใกล้แล้ว เรียบร้อยทุกตัวนะครับแชร์ประสบการณ์เลยนะครับหนูที่ดื้อตอกแล้วอยู่ใกล้ๆครับส่วนมากไม่เหลือพุ่งเข้ามาเรายิงให้ทันแค่นั้นแหละครับผมหนูจะพุ่งเข้ามาแล้วเอาหัวมาซุกนะครับแต่บางตัวพุ่งเข้ามาแล้วยิงให้ทันนะครับเพราะเป็นหนูดูดปากอะจะเป็นหนูที่ผ่านเข้าผ่านออกผ่านเข้าผ่านออกจะไม่ค่อยนิ่งแต่ถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะมุดมุด โอกาสที่เราจะได้ยิงเนี่ยมีอยู่ 1-3 4 วินาทีครับผมมีอยู่นะครับลองใช้ดูทำไม่ยากเอามือช่วงนี้ นะครับ แล้วก็ทำงี้ครับผม ครับผมไม่ต้องแบบให้มันดังมาก แต่เท้าเรานี่เหยียบเหยียบเหยียบพอประมาณนะครับลองทำดูนะครับแบ่งปันครับผม